โยกนะเอาละ นี่กูชกมึงใช่ไหมล่ะมันมวยหมัดมันจะต่อยหมัดใช่ไหมล่ะไอ้พงมึงโยกลงมาดีเออปึ้ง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 เออมึงหลบหน่อยเออไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงยืนอย่างนี้
ปุ๊บเนี่ย
พอเข้าวงในปุ๊บมันไม่สู้เขาดูมึงขวางก่อนเลยเออปุ๊บมันเอ้ยมึงล็อกมันล็อกเออขวางเออนั่นแหละตีได้ล็อกได้ตีนั่นแหละดีดีดี
ตี
ดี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 ขวางหน้าไว้สมมติว่ามันจะเข้ามาปุ๊บมึงก็ขวางไปก่อนเลยเฮ้ยเออตี
เอ้ย
ดีมากดีมากดี
สอกไหมมีสอกไหม
สอกได้ด้วยโอเค
เอ้ย
เออแล้วจังหวะมันต่อยหมัดนะมึงก็บล็อกก็ดีเออมีหลบบ้างกวยไม่ใช่มึงยืนทื่อให้มันใหญ่มันใหญ่แล้วมันต่อยเราเราก็เมาดิ เออปิดเออมึงโยกด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮุบ
โอ้โอ้โอ้
ปุ้ม
กันหน้าขวาง
ขวางตีเดี๋ยวไอ้เหี้ยนิ้วมึงจับอะไรมาเนี่ย
บาร์บี้
ไม่รู้
โอ้
เล่นแล้ว
โอเค
โอ้ย